มาดูข่าวดีสำหรับคนไทยอีกหนึ่งเรื่องก็รัฐบาลคิกออฟเฟส 4 แล้วนะ 30 บาทรักษาทุกที่เริ่ม 1 มกราคมนี้จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลด้านสุขภาพเมื่อวานของขวัญกล่องใหญ่มากที่ทำเนียบรัฐบาลที่
ค่ะ เออค่ะ
นายกรัฐมนตรีท่านไปเปิดกล่องนะถูกไหมก็จากที่ ก็รู้แหละเวลาจะไปโรงพยาบาลนะคุณผู้ชมก็ไปนั่งรอกันเนาะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปนั่งรอกันกว่าจะได้โรงพยาบาลตามสิทธิ์วันวันหนึ่งว่าเป็นคือ
โอ้ แออัด
เจอหมอ5 นาทีรอไปเท่าไหร่ทั้งวัน
คือไปเนี่ยต้องไปตั้งแต่เช้าเพื่ออะไรปะไปเอาบัตรคิว
อืม
ไปเอาคิวก่อนเขาเริ่มรับบัตรคิว8
ก่อน
โมงเช้าไปตั้งแต่ตี 5ไปจองเพื่อเอาบัตรคิวอีกทีนึง
ใช่
เพื่อเวลารันคิวมันจะได้เร็วถึงเราหน่อยรอทั้งวันเจอหมออยู่5 นาที
อืม
นะแล้วก็บางคนก็บอกอ่ะหมดไปแล้วเวลา1 วันลูกหลานก็ต้องลากันไปไหมพาเขาไปเพราะเขาจะได้มีคนพาไป
ไปส่งไง อืม
คราวนี้พอคิกออฟแบบนี้โครงการนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกด้านไหนบ้างน้องบิว
ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็ตามที่รัฐบาลเนาะอยากจะให้เหมือนเป็นการลดการแออัดในโรงพยาบาลแล้วก็ให้ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นก็นี่แหละเพื่อจะให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้สิทธิโดยคนไข้สามารถเดินทางเข้ามาโรงพยาบาลได้ทุกแห่งเพื่อรับการรักษาโดยที่ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวเพราะว่าจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านทาง Health ID ประจำตัวแล้วก็มีบริการชุดตรวจคัดกรองแบบง่ายๆด้วยตัวเองอันนี้คือจำเป็นนะสามารถไปรับได้จากคลินิกใกล้บ้านถ้าเกิดว่าเห็นสัญลักษณ์ปุ๊บเข้าไปรับได้อย่างพวกชุดตรวจแบบมะเร็งปากมดลูกอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เป็นแบบนี้สติกเกอร์แบบนี้นะ
HIV เนี่ยสติกเกอร์ตรงเนี้ย พอลองไปสำรวจก็เริ่มเห็นหลายที่แล้วนะแบบเนี้ยก็เข้าไปรับจุดตรวจอะไรได้นะคะแล้วก็จะเป็นการลดการแออัดในโรงพยาบาลเดี๋ยวจะมีผลพร้อมกันทั่วประเทศรับปีใหม่1
ใช่
มกราคมนี้
ค่ะทีนี้หลายคนกังวลเฮ้ยไม่ใช่ว่าต่อไปโรงพยาบาลใหญ่ๆภาระงานจะหนักอึ้งเลยเหรอ
ครับ
คนก็จะแห่ไปโรงพยาบาลใหญ่ๆอยากจะไปหาหมอมีหมอเฉพาะทางอะไรอย่างนี้
เครื่องไม้เครื่องมือเขาดีหน่อยฉันอยากจะไปโรงพยาบาลนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาคำตอบมาให้นะคะจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติยืนยันว่าอันเนี้ยไม่กระทบแน่นอนเพราะว่าได้มีการนำร่องกันมาในหลายพื้นที่และเริ่มตั้งแต่1
ค่ะ
มกราคมที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่าคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะใช้บริการโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกใกล้บ้านมากกว่าเพราะ
ก็สะดวกไง
ไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ
สะดวกไง ใช่
ค่าเดินทางมันเยอะนะไปรักษานะ30
นี่
บาทก็จริงเจอค่ารถไป300 500บางทีก็ถอดใจนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ฝากสะท้อนอีกเรื่องหนึ่งคือนอกจากเรื่องของสุขภาพร่างกายที่มันต้องแข็งแรงควบคู่ไปแล้วนะมีคนสะท้อนว่าอยากจะให้เน้นไปที่เรื่องของสุขภาพจิตด้วยเพราะหลายๆคนเขาบอกว่าเวลาจะเข้าไปที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตอะรอข้ามปี
ครับ
ค่ะ
รอข้ามปี
ป่านนั้นหลอนไปไหนต่อไหนแล้วเนาะเพราะสุขภาพจิตนี่มันประเมิน
สำคัญนะ
มันประเมินไม่ได้เลยว่าจะทำอะไรบ้างอย่างไร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ